ระบบสังหารเทพ ตอนที่ห้าสิบสอง ท่านแม่ท่านหลับให้สบายเถอะ
นี่มัน
เฉียวเฟิงตกใจ แต่ตัวมันก็ตั้งสติได้แทบจะในทันที ราวกับคาดเดาเหตุการณ์ต่อจากนี้ได้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้มีในความทรงจำเก่าของเจ้าหมื่นมาร นั่นก็แปลว่าเจ้าหมื่นมารไม่ได้รู้ว่ามารดาของตัวมันนั้น อาจจะมีโอกาสได้พบเจอกับสามีเก่าของนาง ณ ที่เมืองหางมังกรสะบัดน้ำแห่งนี้ และในไม่ช้า ในไม่กี่วินาทีต่อมา เฉียวเฟิงก็ได้มองไปที่สตรีนางหนึ่ง ที่ยืนอยู่ด้านข้าง ไม่ไกลจากบุรุษรักเก่าของท่านแม่ มันพบว่านางเป็นสตรีที่สูงศักดิ์และมีฐานะด้วยการสวมใส่เสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ราคาแพง นางสตรีผู้นี้นางดูไม่ธรรมดาเลยแม้แต่น้อย แม้หน้าตาของนางจะไม่จัดว่างดงามนัก แต่ด้วยเสื้อผ้าและการแต่งกายทำให้นางดูมีเสน่ห์อยู่บ้างไม่น้อย สมเป็นลูกผู้ลากมากดี ผู้มีฐานะหรือศักดิ์สูง เฉียวเฟิงตอนนี้นิ่งเงียบ ก่อนจะเพ่งสมาธิและใช้เคล็ดวิชาสดับเสียงหมื่นลี้ เพื่อที่จะรับฟังสิ่งที่บุรุษกับสตรีที่ดูสูงศักดิ์ผู้นั้นคุยกัน
น้องอีนัว เออ ข้า ข้า ข้าเพิ่งนึกออกว่า มีธุระในสำนักหอการค้านอกตระกูลของเราที่ข้ายังไม่ได้สะสาง พวกเรารีบกลับกันเถอะอีนัว
เมื่อพูดจบบุรุษก็รีบหันหลังกลับและกระซิบกับผู้ติดตามที่อยู่ด้านหลังของตัวมัน
พวกเจ้าจงติดตามสตรีนางนั้นที่ใส่ชุดสีเทาเก่าๆ ที่มากับเด็กหนุ่มที่เต็มไปด้วยผ้าพันแผลให้ข้าที สืบให้รู้ว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์กันอย่างไร และอย่าให้คลาดสายตา พร้อมกับมาแจ้งข้าเป็นการลับ จำไว้เรื่องนี้อย่าให้ใครรู้เด็ดขาด ที่สำคัญต้องสืบให้ได้ว่านางสตรีผู้นั้นอยู่ที่ใด
พูดจบบุรุษที่รูปร่างสง่างามนั้นก็เหลียวมองมาที่ท่านแม่ของเฉียวเฟิงอีกครั้งเพียงครู่สั้น ก่อนจะรีบจากไปโดยเร่งไปประคองร่างสตรีที่มีฐานะ นามอีนัว เฉียวเฟิงมองมารดา ไอ้ผู้นั้นที่มันควรเรียกว่าท่านพ่อด้วยซ้ำ หากแต่มันกลับกล้าปล่อยให้ท่านแม่ยืนตัวแข็งไร้เรี่ยวแรงเช่นนี้ ท่านแม่ของเฉียวเฟิงตอนนี้นางไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น นางได้แต่ยืนนิ่งและปล่อยน้ำตาไหลริน เฉียวเฟิงเห็นมารดาของตัวเองเป็นเช่นนี้ มันเจ็บปวด ไม่ต้องใช้คำพูดใด แต่ท่านแม่ของเฉียวเฟิง นางก็คล้ายจะเข้าใจความหมายของบุรุษผู้นั้นในทันที ชายหญิงเดินเคียงคู่ พูดคำหวานใส่กัน เดินจับมือถือแขน สิ่งเหล่านี้นางจะไม่รู้ได้อย่างไรว่ามีความหมายว่าอย่างไร เฉียวเฟิงประคองร่างของท่านแม่ ที่ตอนนี้คล้ายไร้เรี่ยวแรงไม่อาจจะยืนตัวตรงได้อีกต่อไป ไม่ช้าก็ได้ยื่นมือไปที่ใบหน้าของท่านแม่ที่นั่งทรุดตัว ลูกชายคนนี้ช่วยท่านแม่เช็ดน้ำตาแล้ว ตอนนี้มีเพียงมือของมันเท่านั้นที่จะทำให้ท่านแม่สบายใจแม้จะเล็กน้อย
ท่านแม่ท่านยังมีข้านะขอรับ ไม่มีเขาผู้นั้นพวกเราแม่ลูกก็อยู่กันได้ ใช่แล้วพวกเราอยู่โดยไม่มีเขาคนนั้นมาตั้งสิบห้าปีแล้วนะขอรับ
ไม่ช้าสตรีเหมียวฝูนางก็สุดจะอดกลั้น นางคว้าตัวลูกน้อยกอดแน่นก่อนจะร้องไห้ท่ามกลางผู้คนเดินไปมาที่ย่านการค้า หัวใจของนางคล้ายแตกสลายทรุดตมยิ่งนัก แต่ถึงอย่างนั้นบางส่วนของหัวใจก็โล่ง ความทุกข์นานปีได้รับการเฉลยแล้ว คนคนนั้นไม่ได้ตาย แต่เขาทิ้งนางไปมีใหม่ เวลาล่วงผ่าน เมื่อเฉียวเฟิงเห็นท่านแม่เริ่มดีขึ้น มันจึงพยุงร่างนางขึ้น แม่ลูกเดินกอดประคองกันกลับบ้าน สตรีเหมียวนางเดินช้ายิ่ง จิตใจของนางตอนนี้ล่องลอยไม่อยู่กับตัวเองเลย กลับถึงบ้านเฉียวเฟิงจัดเตรียมห้องหับเพื่อมารดา มันถอดรองเท้า เอาผ้าชุบน้ำ ซับหน้าเช็ดกายบางส่วนให้ท่านแม่ที่นั่งนิ่งบนเตียง ก่อนจะพูดให้ท่านแม่อย่าได้คิดมาก บอกให้นางนอนหลับสักหน่อย อย่างน้อยๆ ความทุกข์ในใจของท่านแม่จะได้น้อยลงบ้าง สตรีเหมียวฝูพยักหน้ารับ สำหรับเฉียวเฟิงนั้น ความเจ็บปวดของท่านแม่ก็ไม่ต่างกับความเจ็บปวดของตัวมันเองเท่าไรเลย มันเดินไปหน้าบ้านเก่าโทรม จากนั้นก็ปิดประตู ในตาเย็นวาบแล้ว เวลาค่อยๆล่วงผ่าน นอกบ้านหลังเก่าโทรม เฉียวเฟิงมองผ่านหน้าต่าง เห็นท่านแม่นอนหลับทั้งน้ำตา ไม่ช้ามันก็ได้แต่พูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา
ท่านแม่ท่านหลับให้สบายเถอะ โปรดอย่าคิดมากเรื่องใดอีก
เมื่อเห็นมารดานอนหลับสนิท เฉียวเฟิงจึงเดินออกจากห้อง พาลี่ก็เดินเข้ามาพอดี นางยิ้มอย่างมีความสุขเหมือนทุกวัน ศิษย์พี่ เรื่องบ้านข้าจัดการให้ท่านแล้วนะ แต่ข้าไม่รู้ว่าท่านชอบแบบไหน ข้าจึงเลือกแบบที่ดีที่สุดมาให้ท่านเลือกตั้งสิบแบบเลยนะ นอกจากนั้นยังมีของแต่งบ้านด้วยนะ เฉียวเฟิงตอนนี้มันไม่มีจิตใจสนใจเรื่องบ้านอีกแล้ว ตัวมันจึงรีบพูดตัดบทของพาลี่ทันที
พาลี่เจ้าจงเลือกเถอะ เอาหลังที่เจ้าชอบที่สุดก็ได้ ส่วนเรื่องเงินนั้นไม่ใช่ปัญหา
พาลี่ได้ยินดังนั้นก็ยิ้มอย่างพอใจ จริงเหรอศิษย์พี่
อืม ข้ามีธุระบางอย่าง พาลี่ศิษย์พี่รบกวนเจ้าช่วยอยู่เป็นเพื่อนมารดาที่หลับอยู่ที หากแต่ถ้าเจ้ามีธุระอื่นใดก็เรียกหลี่กังหรือยอดฝีมือจากสำนักคุ้มภัยมาดูแลที่นี่ที ค่ำคืนนี้อาจจะมีเรื่องไม่คาดฝัน เจ้าช่วยแบ่งเบาภาระศิษย์พี่ได้หรือเปล่า
พาลี่ที่เห็นศิษย์พี่แปลกไป นางเริ่มเป็นกังวล ศิษย์พี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ปกติศิษย์พี่ของนางไม่เคยร้องขอสิ่งใดต่อนาง และพูดจริงจังแบบนี้เลย ยิ่งเรื่องขอกำลังคนยิ่งไม่เคยมี วันนี้จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นงั้นหรอ พาลี่คิด สำหรับนางศิษย์พี่คนนี้คล้ายทำได้ทุกสิ่ง นั่นเพราะพาลี่นางรู้จักฝีมือของศิษย์พี่คนนี้เป็นอย่างดี ศิษย์พี่ดั่งมังกรซ่อนหัวซ่อนหาง ยอดเยี่ยมเป็นที่สุด ยกเว้นระดับจอมยุทธมาเองเท่านั้น จึงจะรับมือศิษย์พี่ผู้ที่แสนจะประหลาดคนนี้ได้ในความคิดของนาง แม้พาลี่นางจะไม่เคยเห็นเฉียวเฟิงแสดงฝีมือเต็มที่ก็ตาม แต่นางก็รู้อยู่เต็มอกถึงความเป็นยอดฝีมือที่หาผู้ใดเปรียบของศิษย์พี่ใหญ่เฉียวเฟิงคนนี้ของนางได้ ดวงตาของนางตอนนี้จึงเปล่งประกาย อยากรู้อยากเห็นว่าเกิดสิ่งอันใดขึ้นกันแน่ ฟังนิยายเสียงก่อนใครกดติดตามค่ะ